บางไทรในตำนานพี่น้องมาแล้ว รถเกี่ยวที่ยังมีลมหายใจอยู่ โอ้ย ยี่สิบปียังเปรี้ยครับ หนีฝนแล้วหนีฝนแล้ว เจ โอ แปด สี่โบครับ สิบสองยี่สิบสามโคเก้าศูนย์ อุ้มเกือบสามตันครับนะ ปากกว้างสามเมตรเอาเดี๋ยวเดิน เดินข้าวเสร็จจะหนีกลับบ้านครับ ฝนมาแล้ว ถือว่าหาดูยากนะ พี่น้องดูก้อนเมฆข้างบน นี่มะลิพันเบาครับสิบสามบาท แล้วก็ เกี่ยวไรละหกร้อยโอ้สตาร์ด้าดำครับ เดี๋ยวดูว่าออกดีไหม เด่นข้าวครับ โอ้โหลูกพี่นี่จะมั่มนะ คนขับเนี่ย ไปกินแซบนะ ยังรออยู่ครับนะ เดี๋ยวดูอีกมุมไหมน้อง โอ้ คนขับเดนแล้ว เครื่องยนต์ออกควันนิดๆอยู่ อากาศร้อนครับ อากาศร้อนนี่ฝนจะตก ต้องแต่งปั๊มหน่อยแล้ว อ่ะ จบด้วยบางไทรกันช่างในตำนานไหมน้อง ต้นฉบับของรถเกี่ยว ตูดแหลมอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ